เท่ง เถิดเทิง ครูเพลงดวงใจแต่งเพลงสานฝัน นัน อนันต์ ผลงานแรกในชีวิต ครูเพลงในดวงใจ เท่ง เถิดเทิง ครูเพลงคนแรก สานฝันการเป็นนักร้อง นัน อนันต์ นัน อนันต์ อาศัยไพรพนา เด็กหนุ่มอายุ 19 ปี ชนเผ่ากะเหรี่ยง จากหมู่บ้านแม่ตอคี อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตากกำลังศึกษาอยู่มัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนอุสุวิทยา ในการเดินทางไปโรงเรียนของอนันต์นั้น จะต้องเดินเท้าถึง 10 กิโลเมตร ขึ้นเขาลงห้วยทุกวัน เพราะหมู่บ้านที่อาศัยอยู่ไกลและมีแค่ 5 ครัวเรือนเท่านั้น ในหมู่บ้านยังไม่มีน้ำไม่มีไฟ ใช้เทียนและการก่อไฟในการดำรงชีวิตความหวังของอนันต์คือการมีถนนตัดผ่านเพื่อใช้ในการเดินทาง ยิ่งโดยเฉพาะยามวิกาลเมื่อแม่ป่วยหนักเป็นเกี่ยวกับหัวใจ อนันต์ต้องหามแม่เดินเท้าข้ามเขาระยะทางหลายกิโลเมตร เพื่อไปขึ้นรถและเดินทางต่อไปโรงพยาบาลในเมือง ผมไม่ได้เสียใจที่เกิดมาลำบากแต่ดีใจมากกว่าที่ได้เกิดมาเป็นลูกของพ่อและแม่ ถึงแม้บ้านผมจะไม่มีไฟฟ้าใช้ แค่ได้อยู่กับพ่อและแม่ ได้ร้องเพลง ได้อยู่กับสิ่งที่ผมรัก ก็มีความสุขแล้ว อนันต์ให้สัมภาษณ์ไว้ ส่วนสาเหตุที่อนันต์เข้าร่วมแข่งขันในรายการไมค์ทองคำ 6 นั้น เพื่อตามหาความฝันของตัวเองในฐานะที่เกิดมาเป็นลูกของพ่อแม่และจะทำให้ดีที่สุด เพื่อจะได้ทำให้พ่อแม่สบาย ประกอบกับพรสวรรค์และพรแสวงที่มีอยู่ในตัวของหนุ่มชาวดอยคนนี้ ด้วยความที่เป็นคนชอบร้องเพลง และมีคุณครูที่โรงเรียนคอยช่วยสอนการขับร้องและการออกเสียงภาษาไทยในการร้องเพลงที่ถูกต้องมาโดยตลอด จึงส่งผลให้อนันต์สามารถพูดภาษาไทยได้ชัดเจนและคล่องพอสมควร สำหรับความตั้งใจสำหรับเงินรางวัลที่ได้รับอนันต์นั่นคือเงินรางวัลที่ได้รับ ส่วนหนึ่งก็จะเอาไปสร้างบ้านให้แม่ อีกส่วนหนึ่งก็อยากจะซื้ออะไรสักอย่างเพื่อเป็นการตอบแทนให้กับโรงเรียนที่ผมเรียนอยู่ เช่น ห้องเรียนไม่มีพัดลม ก็จะซื้อไปติดให้ และที่เหลือก็จะเก็บเอาไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับตัวเองครับ และถ้าหากใครได้ติดตามหนุ่มดอยยอดกตัญญูคนนี้ ก็จะรู้ดีว่าหนุ่มอนันต์นั้นมีความฝันที่สูงสุดคือการทำเพลงและมีเพลงเป็นของตัวเอง ซึ่งหนึ่งในครูเพลงในดวงใจของหนุ่มอนันต์นั้น ก็คือตลกชื่อดังระดับประเทศอย่างเท่ง เถิดเทิง ซึ่งครูเท่งนั้นก็ได้แต่งเพลงดังให้หนุ่มอนันต์ ชื่อว่าเหงาจนเหงาหนี ซึ่งเป็นเพลงดังของหนุ่มอนันต์เลยก็ว่าได้ หนุ่มอนันต์จึงได้ยกให้ครูเท่งนั้นเป็นอีกหนึ่งครูเพลงที่รักและเคารพมากที่สุด เพราะความไม่ลืมบุญคุณคนแบบนี้ จึงทำให้ใครต่อใครได้รักและเอ็นดูหนุ่มอนันต์ตลอดนี่เองค่ะ